ถัดมาเรามาดูชนิดของเงื่อนไขขอบนะครับ boundary condition นะครับชนิดของเงื่อนไขขอบนะครับ คือสมการของเราเนี่ยเป็นอันดับ2นะครับเพราะนั้นเงื่อนไขขอบที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับอันที่หนึ่ง เขาเรียกว่า เงื่อนไขขอบชนิดที่หนึ่งแหมตรงตัวเลยนะไม่ใช่นะ มันชื่องั้นก็จริงแต่ว่า มันมีชื่อพิเศษของมันนะครับมันมีชื่อพิเศษของมันก็ชื่อคนนั่นแหละนะครับDirichletCondition นะผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน หรือว่าเป็น boundary condition of the first kind นะครับ หน้าที่ของมันก็คืออะไรสมมุติคุณมีสมการสมมุติคุณนึกถึงสมการนึกถึงไอ้สมการอันนั้นเอาไว้นะสมการอันนั้นเดี๋ยวก่อนใจเย็น ก็คือ ax บวกกับ d square เอ้ย ax d square y by dx square เนี่ยบวก bx นะ dy by dx แบบนี้นะ บวก cx คูณกับ y เท่ากับ fx อย่างนี้ สมมุติคุณมีสมการหน้าตาแบบเนี้ยนะ แล้วก็คุณก็จะต้องมีโดเมนก็คืออะไรครับโดเมนของมันก็คือ ศูนย์ไม่ใช่ศูนย์เนี่ย a น้อยกว่า x น้อยกว่า b แบบนี้นะครับคุณจะต้องใส่ทีนี้ไอเงื่อนไขเนี่ย boundary condition เนี่ยคุณจะต้องระบุที่จุดอะไรครับระบุที่ จุด x เท่ากับ a x เท่ากับ b นะครับและไอแต่ละจุดที่ระบุเนี่ยมันจะต้องเป็น1ใน3ชนิดนี้นะครับคือที่ x เท่ากับ a เนี่ยต้องเป็น1ใน3ชนิดที่เราจะพูดต่อไปนี้ที่ x เท่ากับ b ก็จะต้องเป็น1ใน3ชนิดที่จะพูดนี้นะครับ ไอตัว Dirichlet เนี่ยมันนี้มันเป็นชื่อคนเยอรมันนะคุณอาจจะเห็นมันอ่านเป็น Dirichlet อะไรเนี่ยไม่ได้นะไปอ่านชื่อให้ตรงตามภาษาเขาอ่ะเขาออกเสียงเคลนะครับไอตัว T เนี่ยเหมือนต่อเต่ากะลันนะครับไม่ออกเสียงนะครับอันนี้ก็คือเป็นการกำหนดค่าฟังก์ชันครับ ก็คือเป็นการกำหนดค่า y นั่นเองเป็นการกำหนดค่า y นะครับ กำหนดค่า y นะไม่ว่าคุณจะเป็นปัญหาอะไรถ้าเป็นปัญหา heat transfer ก็กำหนดอุณหภูมิถ้าเป็นปัญหา ไอ้ที่เรียนมาวิธีโดยตรงอ่ะก็เป็นกำหนด displacement เป็นปัญหาพวกของแข็งอ่ะนะ กำหนดค่า y เนี่ยก็คือมันอาจจะเป็นอะไรครับอาจจะเป็นอุณหภูมิก็ได้อุณหภูมิเดี๋ยวเราจะขึ้น heat นะบทถัดไปอุณหภูมิทีหรือเป็นอะไรครับหรือเป็นระยะเคลื่อนก็ได้ ผมบอกคุณแล้วนะครับถ้าเป็น static ผมเรียกระยะเคลื่อนนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็น dynamic ก็เรียกระยะกระจัดก็ได้หรือการกระจัดก็ได้นะอันนี้พวกนี้ได้ก็คือเป็นเข้าข่ายเป็น Dirichlet condition เพราะฉะนั้นไอตอนที่เราทำวิธีโดยตรงที่เรากำหนดระยะเคลื่อนนั่นแหละคือ Dirichlet ครับแต่ว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อ Dirichlet ให้ได้ยินนะครับถัดมา ชนิดที่2ครับ ชนิดที่2เขาเรียกว่า Neumann double N นะครับ Neumann condition นะครับ Neumann condition ก็ถ้าชื่ออีกอันนึงก็แบบไม่อิงชื่อคนก็เป็น boundary condition of the second kind นะครับ ขอ small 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 eraser เลยนะอ่ะ อันนี้คือการกำหนดค่าอะไรครับ ก็คือเป็นการกำหนดค่า gradient ผมใช้คำว่า gradient แล้วกันนะครับ gradient คือเพราะว่าในกรณีที่เป็นปัญหาแบบสามมิติเป็นอะไรเงี้ยเรียก gradient นั่นแหละถูกแล้ว gradient ของอะไรของ u แล้วกันของ u อันนี้ให้นึกถึงสมการไอ้นี่นะสมการ a เนี่ยนะอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ b นะเงี้ยนะให้นึกถึงภาพนี้ไว้ บวก c จริงๆผมอิงกับ PDE ดีกว่านะ <laughs> อิงกับ PDE ก็ได้กำหนดค่า gradient u หรือ gradient y อะไรเงี้ยว่าไปได้เลย นะครับทีนี้ถ้าเป็นไอตัวที่คุณเรียนเกี่ยวข้องก็เป็นไงครับถ้าเป็น heat transfer ก็คือเป็นการกำหนดค่าอะไรครับเป็นการกำหนดค่า flux ความร้อนนะครับ ไม่ใช่ฟลักซ์ความร้อนเด็กการถ่ายโอนเลยนะผมเรียกว่าการถ่ายโอนความร้อนเลยดีกว่าไม่ใช่ฟลักซ์นะ น่าจะเป็นการถ่ายโอนความร้อนนะครับถ้าเดี๋ยวนะ ฟลักซ์กันแหละเดี๋ยวไปลบทำไมเนี่ยฮะมันก็ฟลักซ์กันถูกแล้วนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกำหนด Q เนี่ยแหละ Q ใส่สองบ้างแล้วกันนะอัตราการไอ้นี่ไอ้เนี่ย นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเป็น Q อย่างนี้ได้เป็น Q ที่เป็นอัตราการถ่ายเทความร้อนเป็นอัตราการถ่ายโอนความร้อนได้นะครับส่วนนี้ก็เป็น gradient ก็เรียกว่ากำหนด strain ถ้าเป็นของแข็งนะครับเป็นกำหนด strain นะครับ strain ก็คือ diff u เทียบ x อะไรแบบนี้ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวสุดท้ายมันเปลี่ยนเป็นแรงได้ครับเนี่ยเพราะฉะนั้นไอตอนที่คุณทำไอเรื่องสปริงเรื่องบาร์เรื่องอะไรเนี่ยพอคุณกำหนดแรงเนี่ยก็คือกำหนดแรงเนี่ยมันเป็นการสื่อว่าเรากำลังกำหนดเงื่อนไขขอบนอยมันเข้าไปให้มัน นะครับเพียงแต่ว่าตอนนั้นนะผมไม่ได้อธิบายแบบนี้ผมอธิบายใส่แรงก็ใส่เข้าไปเลยแต่จริงๆการใส่แรงเนี่ยก็คือเป็นการกำหนด strain ให้มันแล้วก็คือเป็นเงื่อนไขขอบชนิดที่2นะครับ และอันสุดท้ายก็คือเป็นเงื่อนไขขอบชนิดที่3นะครับก็คือ โรบินนะครับเป็นเงื่อนไขขอบโรบินนะครับ ก็คือเป็นชนิดที่3 นะครับ the third kind แล้วนะ ก็คือเป็นการกำหนดเขาเรียก combination อ่ะผมเรียกใช้ศัพท์ math แล้วกันนะศัพท์ทางคณิตศาสตร์เขาเรียกว่า ผมเรียกว่า linear combination นะครับ linear combi นะครับ combi ของ1กับ2นะครับของ1กับ2ก็คืออะไรครับเราก็ใส่ค่าเป็นนี้ครับใส่ค่าเป็นอะไรครับ h คูณกับ u บวก k คูณกับ u prime เท่ากับ ค่าสักตัวหนึ่งผมเรียกเป็นแกมมากันแล้วกัน นะครับถ้าเป็นทาง heat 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 เขาเรียกว่าอะไรครับถ้าเป็นทาง heat เขาเรียกว่า convective condition นะครับ convective condition ถ้าเป็นทาง heat นะครับเขาเรียก convective condition convective condition คืออะไรครับก็คือเป็น h คูณกับ t นะครับแล้วก็บวกอะไรครับบวกกับ k คูณกับแล้วก็เนี่ย diff t เทียบกับ n n นี่คือตั้งฉากกับผิวเท่ากับค่าบางอย่าง นะเท่ากับค่าบางอย่างอาจจะเป็น อะไรเนี่ย เป็น h คูณกับ t infinity อะไรเงี้ยแล้วแต่เนาะจริงๆมันไม่ได้บวกนะมันไม่ใช่บวกตลอดนะมันอาจจะลบก็ได้นะมันอาจจะลบก็ได้นะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว h กับ k จะคือ h กับ k เนี่ยห้ามเป็นศูนย์ลืมไป h กับ k เนี่ยห้ามเป็นศูนย์นะครับเพราะถ้ามันเป็นศูนย์เมื่อไหร่มันจะย้อนกลับไปเป็นชนิดที่1ชนิดที่2นะครับมันต้องห้ามเป็นศูนย์พร้อมกันมันจะเป็นบวกเป็นลบเรื่องของมันมันเป็นได้ ทีนี้ ถ้าเป็นทางของแข็งเขาเรียก elastic support นะครับถ้าเป็นของแข็งเนี่ยเขาเรียก elastic support นะครับก็เนี่ยก็คือเนี่ยสามชนิดเนี้ยรองรับแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นแต่ผมขี้เกียจเขียนสมการให้ดูก็เหมือนบาร์แล้วคุณมีติดสปริงไว้ที่ปลายหนึ่งอ่ะแทนที่มันจะขยับได้อิสระคุณก็เอาสปริงไปติดไว้ให้มันไม่มีอิสระในการเขยื้อนนะครับก็เรียก elastic support นะครับก็นั่นแหละ ก็จะเป็นเงื่อนไขขอบแบบชนิดที่3นะครับตรงเนี้ยที่จุด A จะต้องเป็น1ใน3ชนิดนี้ที่จุด B ก็เป็น1ใน3ชนิดนี้เพราะฉะนั้นปัญหา1ปัญหาเนี่ยผมสามารถเปลี่ยนเงื่อนไขขอบได้9อันนะครับ9แบบ 9แบบก็คือ ทางซ้ายเนี่ยเป็น1 2 3ได้ทางขวาก็1 2 3ได้คุณก็เอา3คูณ3อ่ะผมก็เปลี่ยนได้9แบบ นะครับมันจะมีแบบที่ยากแน่นอนถ้าคุณเจอซ้ายเป็นแบบที่3นะครับถ้าซ้ายเป็นแบบ3ขวาเป็นแบบ3อันนั้นน่ะยากสุด นะ <laughs> นั่นน่ะยากสุดเวลาทาง math น่ะยากสุดแต่ถ้าเป็นทาง finite element ยากเท่ากันหมดครับ9แบบยากเท่ากันหมดเลยนะแต่ถ้าเป็นทาง math เนี่ยไอแบบที่3ทางซ้ายก็เป็นเบอร์3ทางขวาเป็นเบอร์3เนี่ยยากสุดรองลงมาก็คือทางซ้ายเบอร์2ทางขวาเบอร์3หรือทางซ้ายเบอร์3ทางขวาเบอร์2อันนี้ยากรองลงมานะครับแล้วก็ กระเถิบลองยากความยากลองลงมาอีกก็ทางซ้ายเบอร์1ทางขวาเบอร์3หรือทางซ้ายเบอร์3ทางขวาเบอร์1คือถ้ามีเบอร์3เข้ามาเกี่ยวเนี่ยมันยากทั้งนั้นแหละ นะครับเบอร์1เนี่ยง่ายสุดเบอร์1 1ซ้าย1ขวา1เนี่ยง่ายสุดอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะบอกว่าถ้าเป็น finite element ก็มันจะผสมกันมายังไงก็ง่ายเท่ากันนะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการเซตค่าไอ้ตรง boundary condition เพราะว่าไอ้ตัวระบบสมการมันมาเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วนะครับ